ครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมจะพามาดูวิธีการเซตค่าเครื่องบันทึกของ VIGI นะครับที่เป็นชุด เอ็น วี อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัว เอ็น วี อาร์ กันก่อนเลยนะครับ ตัว เอ็น วี อาร์ เนี่ยจะเป็นตัว เอ็น วี อาร์ ที่ built in พี โอ อี มาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหลังเลยนะครับ นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ built in พี โอ อี มานะครับ ก็คือเราสามารถเสียบสายกล้องเข้าได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องประกอบฮาร์ดดิสก์เข้าไปก่อนนะครับ ในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับผมก็ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีสาย SATA กับสายไฟมานะครับ ซึ่งเขาจะมีซ็อกเก็ตให้สามารถที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทาง เจ้าหน้าที่จะใส่ให้ดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตของเขานะครับ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาขึ้นมานิดนึงฮะเอาเครื่องขึ้นมานิดนึงได้ครับ ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับอ่านั่นแหละครับจะเป็นซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็ใส่ได้เลยครับ
โอเคตัวนี้
นะครับอ่า มันจะเป็น แค่นี้เรียบร้อยนะครับ ระวังหล่นครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา เอาน็อตยึดได้เลยนะครับอ่าทีนี้เราใส่ฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประกอบฝาเครื่องอะไรเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นก็ใส่ ต่ออะแดปเตอร์ได้เลยนะครับอะแดปเตอร์ของเขาก็จะเป็นอะแดปเตอร์ที่มากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อจอมอนิเตอร์ เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง แปด Channel นะครับ ก็มี พี โอ อี อยู่ แปด พอร์ตด้วยกันนะครับ หากว่าลูกค้าซื้อเป็นชุด สี่ ตัวไปเนี่ย ก็สามารถที่จะ นำกล้อง ไอ พี แบรนด์อื่นนะครับ ที่มี ONVIF มา add เพิ่มได้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ก่อนจะเซตเครื่องเนี่ย เราก็รอเครื่องเขาบูตขึ้นมาก่อนนะครับ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับการ รอเครื่องเขาบูตนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ติดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ หน้าแรกของเขาเนี่ยเขาจะให้เรานั้นตั้งรหัสผ่านของตัวเครื่องบันทึกนะครับ username ตัวนี้จะเป็นแอดมินอยู่แล้วนะครับ รหัสผ่านแนะนำให้มีอักษรภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขนะครับผมอันนี้เราจะตั้งเป็นแอดมินหนึ่ง สอง สามแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ confirm password อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นรหัสเดียวกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ Camera Password ตรงนี้นะครับ เราจะตั้งต่างหากก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะติ๊กทางด้านล่างนะครับผมที่เป็น same as เอ็น วี อาร์ ก็คือในกรณีที่เราเอากล้อง VIGI เสียบเข้าหลังเครื่องแล้วเนี่ย ตัวกล้อง VIGI เนี่ยก็คือเขาจะไม่มีรหัสมานะครับ ถ้าเสียบเข้าหลังเครื่องไปแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รหัส ที่เราตั้งเป็นตัวเดียวกับ ตัว เอ็น วี อาร์ เลยนะครับ ถ้าเราตั้งเป็น แอดมิน หนึ่งสองสาม เนี่ย ตัวกล้องก็จะได้เป็นรหัสนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้กับเครื่อง เอ็น วี อาร์ เลยนะครับ ทางด้านขวานะครับ password อันนี้สำหรับเวลาที่เรา ลืมรหัสผ่านนะครับ เราก็กรอกอีเมลตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นขอให้เป็นอีเมลที่ใช้ได้จริงนะครับ อันนี้กรอกได้เลยครับผม manual M เมลพี่แป้งก็ได้ครับ manual อ่ะอ่ะอันไหนก็ได้ อ่าครับผมนะก็ใช้เป็นเมลที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เผื่อวันหนึ่งนะครับ เราลืมรหัสผ่านเข้าเครื่องบันทึกเราก็จะมีเมลในการแก้ไขนะครับ แล้วก็นี้เมลสำหรับตัวกล้องนะครับ เราจะใช้อันเดียวกับตัว เอ็น วี อาร์ ก็ได้หรือจะตั้งต่างหากก็ได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวเดียวกับ เอ็น วี อาร์ ไปเลยนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ จากนั้นในส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเอ่อ Auto Initialize ได้เลยครับผม อ่านะครับ อ่า ตัวนี้ก็ แนะนำให้กดเอ่อ skip ไปเลยนะครับ skip ไปเลยนะครับ อ่า ตัวนี้เขาก็จะทำการประมวลผลต่างๆของเขานะครับผม แบบอัตโนมัตินะครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ พวกฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้ก็เจอนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อเครื่องเข้ากับ network หรือว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเซตกันอีกทีนึงครับ อันนี้ในส่วนของ เอ็น วี อาร์ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ กด finish ได้เลยครับผม อ่า ตอนนี้ยังไม่มีกล้องนะครับ ก็เดี๋ยวทางผมเนี่ยจะทำการเสียบกล้องเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวโดมก่อนเลยนะครับ อ่า กล้องทั้งสองรุ่นนี้นะครับที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นโดมกับทรงกระบอกนะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่ให้ภาพสีกลางคืนได้ด้วย แล้วก็เป็นภาพขาวดำได้ด้วยนะครับ ผมก็ รองรับการทำงาน Smart Dual Light นะครับ ในกรณีที่มีคนเดินผ่านแล้วไฟก็จะติดเองนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เสียบกล้องทรงกระบอกไปแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้
มันก็เสร็จแล้วทำไมบอก
นะครับ หลังจากเสียบแล้วนะครับ ก็ รอ เขานะครับ เชื่อมต่อนะ เพราะเสียบแล้วเนี่ยมันจะเป็น ภาพจะมาเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ตอนนี้เราก็เลือกกด Add ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบไปแล้วเนี่ยนะครับ ครับตอนนี้ก็รอเขาเนี่ย อันนี้ก็คือภาพมาได้ภาพมาเลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งมาไหมครับ ลองอ่ากด add นะครับทีนี้พอเราเขาเจอกล้องเนี่ยเขาก็จะแจ้ง ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้เรากด add ได้เลยนะครับ ตอนนี้กล้องก็มาเรียบร้อย สอง ตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อกล้องที่ที่ง่ายมากเลยนะครับ เราแค่เดินสายแลนไปเสียบกล้อง แล้วก็เสียบเข้าหลังเครื่อง เอ็น วี อาร์ แล้วก็กด add ไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มนะครับ ภาพจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการตั้งค่าออนไลน์แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวฟังก์ชันอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาอัปเดตอีกทีนึงในคลิปต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของการตั้งค่าออนไลน์นะครับ อันดับแรกเลยก็คลิกขวาเข้าไปที่เมนูหลักของเขานะครับ ก็คือเมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ setting ครับผม อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ มันไม่โฟกัส โอเคฮะ จากนั้นนะครับไปที่ Network นะครับ ด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยเขาจะตั้งเป็นโหมดนะครับ ถ้าสังเกตตรงโหมดตรงนี้นะครับเขาจะตั้งเป็น Dynamic ไอ พี นะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะเป็นการสุ่ม ไอ พี นะครับ ว่าตัวเราเตอร์จะแจกอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ ผมยังไม่ได้ทำการเสียบสายแลนเข้ากับเราเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่เสียบสายแลนเข้ากับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับสายนั้นเลยฮะ ใช่ครับผม ตอนนี้จะสังเกตนะครับ ไอ พี จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสองสี่ศูนย์ นะครับ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยที่บ้านจะเป็น ไอ พี อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวตัวเครื่องมันจะต้องเปลี่ยนจากตัวนี้ไปนะครับ หลังจากเสียบสายแลนแล้วก็ลองกด Apply สักรอบหนึ่งนะครับ ทางด้านล่างซ้ายนะครับ นะครับ แล้วก็ลองกดไปที่เมนูอื่นก่อนก็ได้นะ ไปที่ Cloud Service อันนี้กด cancel ไปก่อนนะฮะ นะครับ เดี๋ยวกดเมนูอื่นก่อนนะ โอเค แล้วเข้าไปที่ Network ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็สังเกตเห็นนะครับว่า ไอ พี เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากเดิมเป็นจุดศูนย์จุดสองสี่ศูนย์นะครับ ตอนนี้เป็นจุดหนึ่งห้าจุด หนึ่งหกสองนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมันมีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สถานะตัวอักษรข้างบนนะครับที่เป็นตัวเขียวๆแบบนั้นนะ ก็คือว่าเขาบอกว่าตัวเครื่องเนี่ย connect กับอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเช็คตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการเชื่อมต่อกับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราไปที่ Platform Access ครับผม นะครับอ่าขออภัยครับผมไปที่ Cloud Service ด้านบนขวามือนะฮะ Cloud Service นะครับ โอเค ตรงนี้เราจะเห็น เอ่อ คิว อาร์ Code สองอันนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้ายังไม่มีแอป VIGI เนี่ย ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตัวซ้ายมือนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดนะครับ แล้วหลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ลงทะเบียนแอปให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นอีเมลหรือว่าเบอร์มือถือก็ได้ไหมครับพี่แป้ง
เมลอย่างเดียว
เมล อาจจะเป็นเมล
ใส่เมลเดียวกันกับ
อ่า
กับที่เราลงไปตอนแรกอะขึ้นเลย
อ่า ก็คือใช้เมลเดียวกันกับ
อันนี้เมลใคร
เมลเดียวกันกับเครื่องบันทึกได้เลยนะครับ ในการสมัครแอปนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ TP-Link ไอ ดี ก็จะขึ้นเป็นอันนี้มีการในกรณีที่มีการ add ไว้แล้วแบบนี้นะ ให้เรากด unbind ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเครื่องบันทึกนะครับ อันนี้ในกรณีที่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนคนดูออนไลน์นะครับ เราสามารถกด unbind จากหน้าเครื่องหรือว่าปลดบัญชีเขาออกได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้สถานะเขาจะเปลี่ยนเป็น unbound เรียบร้อยนะครับ ก็คือยังไม่มีการเชื่อมต่อหรือผูกใดๆไว้นะครับ จากนั้นนะครับการเซตออนไลน์เนี่ยก็ให้หลังจากสมัครแอป VIGI เรียบร้อยแล้วก็ กดบวกก็เอาแอปขึ้นมานะครับ โอเคครับผมนะสำหรับตัวแอปนะครับก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ด้านด้านซ้ายตรงนี้นะครับเอาไม่ใช่ครับตรงกลางตรงนี้กดเพิ่มอุปกรณ์ที่มือถือนะครับ แล้วก็เลือกสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์นะครับ อันบนนะครับ จากนั้นเราก็ไปสแกนตัวขวานะครับ เป็นตัวขวาตัวนู้นนะครับ ตัวทางด้านขวานะครับ อ่า แล้วก็รอเขาจูนนิ่งแป๊บหนึ่งอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านของเครื่องบันทึกนะครับ ตอนแรกที่ตั้งไปไปเป็นอะไรนะครับ อันนี้เราตั้งไปเป็นแอดมิน หนึ่งสองสามนะครับ แล้วกด กดกดดันนะครับ หรือว่ากดกดยอมรับนะครับ เขาก็จะจูนตัวเครื่องเข้ามานะครับ แล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็รูดสักครั้งหนึ่งนะครับ รูดรูดหน้าแอปเพื่อเป็นการ refresh นะครับ ก็หลังจากที่เราสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าตอนนี้นะครับอีเมลก็จะเป็นอีเมลที่เราทำการ ลงทะเบียนไว้กับแอปนะครับผมแล้วมันก็จะไปขึ้นโชว์ตรงนั้นนะครับ และสถานะด้านล่างก็คือออนไลน์นะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ ในมือถือ ในมือถือนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะ กด กดเพื่อจะดูภาพได้เลยนะครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเซตออนไลน์เครื่อง VIGI และการเซตค่าเบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวการ add กล้องอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากว่าลูกค้าท่านไหนนะครับติดปัญหาในการใช้งานก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ หรือว่าทาง ไลน์ แอดนะครับ แอทไซน์ วาตาชิ ซี ซี ที วี นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ